ครับสวัสดีครับเข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยวเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เดือนตุลาคม เป็นวันศุกร์ เราก็เป็นวันที่เรามารวมพลคนเทปูน หลังคาหน้าบัน อย่างนี้ เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็สร้างแบบโบราณให้เราศรัทธากันมาอย่างนี้แหละ
จากชลบุรียังมีเลยน้องจากชลบุรี
จากภูเก็ตจากกรุงเทพพากันมา แล้วก็เวลาเขาก็ดูใน YouTube อ่ะเข้าไปดูในช่องโหราศาสตร์ไทย พาไปเที่ยวเนี่ยตั้งแต่เทฐานรากตั้งแต่พระท่านทำด้วยกันเองก็อาศัยสื่อ คนก็มาช่วยกันเนี่ยจาก กรุงเทพจากภูเก็ตจาก ทั่วสารทิศเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะ
พี่นอนนู่นคืนนี้ว่าจะไม่กลับพี่
อ๋อปฏิบัติรับศีล
ไม่คือว่าจะช่วยพรุ่งนี้อีกวันนึง
อ๋อ นอนวัดหรือว่าเช่า
เดี๋ยวดูก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะนอน
ถ้าวัดไม่เต็มก็
ได้
หารีสอร์ทใกล้ๆแต่วัดไม่เต็มหรอกศาลาท่านหลวงพ่อ พอเช้า 3:30 หลวงพ่อท่านก็จะ ให้นั่งกรรมฐานท่านก็จะมาสอนกรรมฐาน 5:00 พระไปบิณฑบาต แล้วก็หลวงพ่อก็บริหารจัดการอยู่ตรงนี้แหละ อนุโมทนาสาธุครับ ครับ ห้องน้ำข้างในก็มี นู้นก็มี นี่บรรยากาศสำหรับงาน บุญ วันนี้เทปูนหลังคา หน้าบัน หน้าโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำสติ มาดูว่าด้าน ปากโม่เรา ฝั่งปากโม่มีใครบ้างมาร่วมสร้างวิหารทาน โอ้พระอาจารย์บอย เป็นไงบ้าง อ้าวอนุโมทนาสาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับนี่การสร้างวิหารทาง ศรัทธาในพุทธศาสนา มาร่วมบุญสร้างบารมี สร้างคุณงามความดีร่วมกันวันนี้ก็เป็นวันที่13 เดือนตุลาคมเป็นการทำบุญอุทิศให้กับ สมเด็จพ่อหลวงร.9เรา วันนี้ก็เป็นวันที่คล้ายวันสุวรรณ ครับสวัสดีครับโอ้มาด้วยครับอนุโมทนาสาธุ สาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่มาจากนครปฐมนี่ วันนี้ก็เป็นการทำบุญอุทิศให้พ่อหลวงร.9เราด้วย เป็นการที่ดีมากเลย ยังไงบ้างลุงพร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หายไปไหนนานเนี่ย ลุง เหรอ ดีดีดีว่างๆมาอย่างนี้ดี อย่าหายไปนานนี่ พวก ลูกหลานหายนานลุงก็คิดถึง เนี่ยมาสร้างตั้งแต่เล็กๆเลย อยู่ลาดลี
เรียนจบแล้ว
เรียนอยู่ยังเรียนอยู่ ลุงก็ยังว่าหายไปไหนกันหมดวะ
บ้านอยู่จังหวัด
นี่บรรยากาศ งานสร้างโบสถ์มหาอุดซึ่งเป็นที่สุดในความขลัง ใครยังไม่มีโอกาสมาก็มาได้ วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญ โอ้ วันนี้ทีม วันนี้ทีมงานเจ๊พรหมูสดมา อนุโมทนาสาธุเจ๊สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้รวยๆลูกค้าเข้าเยอะๆทั้งลูกชายนี่ดี งานเข้ามาแบบไม่ขาดมือเลย ครับ <laughs> สวัสดีครับ ทำงานไปรับลูกออเดอร์ไป นี่คนมีจิตใจทำบุญ บรรยากาศ งานบุญเทปูนสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ขอใช้ เป็นไงครับ คุณหมอก เป็นไงโอ้ วันนี้ขึ้นสองทาง ขึ้นบนลอกแล้วก็ขึ้นบน ไหล นี่คือบรรยากาศ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านที่มาร่วมกันวันนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง ธุรกิจ กิจการ มาร่วมสร้างวิหารทาน มา สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันเพราะว่าเราก็หาโอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมี โอกาสดีๆที่ มีโอกาสได้สร้างโบสถ์ นี่ทีมของ สร้างสมเด็จองค์ปฐมก็มา นี่คือเป็นทีมศิษย์ ลงศรัทธาในวัดท่าซุงเนี่ยก็มา วันนี้ทีม ศิษย์ศรัทธาใน วัดท่าซุงมากี่คนครับ 6 คน อ๋อ ไปทำบุญบ่อยก็เลยเสื้อซักไม่ทัน <laughs> รู้เลย
ไปทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ไปทุกอาทิตย์เสื้อก็เลยซักไม่ทันนี่มาเรามาสร้างโบสถ์ร่วมกัน วันนี้เจ๊พรลูกน้องมากี่คน
น้องกำลังตามมา
กำลังตามมาเลิกงานให้มาด้วยมีทีมเป็ดมาด้วยวันนี้ ทีมเป็ดนะท่ามะขาม ขอให้สุขภาพร่างกายธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองทุกๆท่าน ทีมเจ๊พร หมูสด สามแยกกระจับ แล้วก็ ทีมท่ามะขาม นี่ วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งซึ่งเราได้ทำบุญ อุทิศให้กับ สมเด็จพ่อหลวงร.9เราเพราะว่าเป็นวันที่คล้ายวันสวรรคต ข้างบนจะเสียงดังหน่อย นี่บรรยากาศ ว้า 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 ทำไมคิดถึงหลวงป่าป๊าเหรอ ฮะ
เปิดเลยง่วงไม่ได้
คิดถึงหลวงป่าป๊า สุดยอดคนเลยคลิปนี่ นี่คือการทำงานแบบ อีกแบบ หนึ่งซึ่ง ให้ดูให้รู้ว่า บุญที่เราร่วมทำกิจกรรมที่เราร่วมกันสร้าง มานานยังเป็ด
มาแล้วครับ
นี่คือภาพบรรยากาศของ โบสถ์มหาอุด ที่เราได้มาร่วมบุญเทปูนกัน เพราะฉะนั้นท่านใดที่ อยากจะมาร่วมบุญเทปูน สร้างวิหารทานสร้างบุญสร้างบารมี สร้างคุณงามความดีที่วัดป่าพุทธารามก็มาได้นี่คือภาพบรรยากาศ ก็วันนี้อีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่ตรงกับ วันสวรรคตของสมเด็จ พ่อปู่หลวงร.9เราท่านใดที่อยากจะมา ทำงานสร้างวิหารทานเพื่อเป็นการ ถวายเป็น พุทธบูชาให้กับพ่อหลวงร.9เราก็มาได้ นี่คือเป็นบุญอีกบุญหนึ่งซึ่งผมจะแนะนำให้มาร่วมกิจกรรมของวัดถ้ำสติของวัดป่าพุทธารามตอนนี้คือเป็นการเทหลังคา หน้าบันชั้นสองของโบสถ์มหาอุด ก็บรรยากาศ กับการทำบุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกัน เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะมา ทำงานสร้างวิหารทานก็เชิญได้ก็ให้ดูบรรยากาศของ การทำงานเรา เดี๋ยวเราไปดูด้านปาก โม่อิฐหินดินทราย นี่ศรัทธาในพุทธศาสนาของเรา วันนี้มีทีมงานไหนบ้าง มาสร้างวิหารทาน ไปดูหน้าบันได ด้านหน้าโบสถ์เรา ให้ดูให้เรียนรู้ให้ศึกษา นี่คือบรรยากาศของโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นที่สุดแห่งความขลังเนี่ยเพราะว่าที่เราได้มาอธิษฐานจิตอุทิศภาวนา นี่ก็ให้ดูว่าบรรยากาศกับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเรามาทำบุญ อุทิศ ร่างกายกับงานสร้างวิหารทานกับการ สร้างโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามวัดถ้ำนติก็ให้ดูภาพบรรยากาศนี่คือภาพบรรยากาศ ของหลังคาหน้าบันชั้นสองของโบสถ์มหาอุดก็ เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจก็มาร่วมบุญเทปูนได้ก็วันนี้ก็เป็นอีกบุญหนึ่งซึ่งเราได้ทำบุญเพื่ออุทิศ ให้กับ วัน สวรรคตของ พ่อหลวงร.9เรา วันนี้ก็เป็นวัน ปรมินทรมหาราช ก็ขอประกาศว่าทุกคนที่มาทำบุญเทปูนวันนี้ก็เป็นบุญ ทำเพื่อ อุทิศให้กับ พ่อหลวงร.9เราเพราะว่า พ่อหลวงร.9ท่านได้ สวรรคตไปวันนี้ใครที่มาวันนี้ก็เป็นการ ทำงานสร้างวิหารทานด้วยการออกแรง สร้างศาสนสถานเอาไว้ให้ลูกหลานในถิ่นพุทธธรรมนี่ก็นำมาให้ดูบรรยากาศกับภาพบรรยากาศของ งานบุญเทปูน หลังคาหน้าบันหน้าโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามก็นี่ก็ ภาพบรรยากาศรอบๆประกอบด้วยธรรมนำมาให้ดูให้รู้ว่านี่คือตำแหน่งโบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเรา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ที่ของวัดถ้ำน้ำ เพราะว่า โบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามเราก็อยู่เป็นโบสถ์ที่ติดเขา วัดเราก็เป็นวัดสายพระป่าและ สายปฏิบัติและพัฒนา ใครที่มีโอกาสได้มาสร้างโบสถ์สร้างวิหารทาน กับการ ออกแรงก็ ถือว่าเป็น บุญอีกบุญหนึ่งซึ่งหาโอกาสอย่างนี้ไม่ค่อยมี ที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์เรามาร่วม ทำจิตบริสุทธิ์มาสร้างวิหารทานกับการสร้างโบสถ์มหาอุด เพราะว่าเทวดาท่านก็อยากจะมาร่วมบุญเทปูนด้วยการทำงาน สร้างวิหารทานกับเราเพราะฉะนั้น เราก็ มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เรามาอธิษฐานจิตสร้างโบสถ์นี่คือพระประธาน ที่ลานโบสถ์มหาอุด ของวัดป่าพุทธารามบรรยากาศ งานทำบุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกัน นี่คือ วัดป่าพุทธารามผู้มีจิตศรัทธาก็มา ทำงานสร้างวิหารทานก็ขอประชาสัมพันธ์ท่านใดที่อยากจะมาทำงานสร้างวิหารทาน ด้วยการออกแรงก็มาได้ที่วัดป่าพุทธารามวัดธรรมสติจะมาปฏิบัติธรรมมาฝึกกรรมฐาน มาสร้างวิหารทานที่วัดป่าพุทธารามก็มาได้เพราะว่าการทำงานก็เป็นการฝึกกรรมฐานฝึก ปฏิบัติ นี่คือวัดป่าพุทธารามเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุริรัตนโชโตท่านก็ เป็นการสอนลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า ผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนามาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำสติ มา ทำงานมาฝึกกรรมฐานเนี่ยเพราะว่าเป็นบุญอีกบุญหนึ่งซึ่งผมจะแนะนำให้มาร่วมกิจกรรม ที่วัดถ้ำสติเรา เพราะว่า วัดเราก็เป็นวัดสายปฏิบัติและพัฒนา สายปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัยใครที่อยากจะมาศึกษาธรรมะมาศึกษาพระธรรมที่วัดถ้ำสติ ก็มาได้ พอที่นี่ก็จะมีกิจกรรมให้ทำไม่หยุดมาร่วมสร้างโบสถ์มหาอุดหรือจะมาปฏิบัติธรรม เข้าวัดปฏิบัติธรรมมาฝึกกรรมฐานเนี่ยพระครูบาอาจารย์ท่านก็จะคอยสอนคอย ชี้แนะว่า มาทำงานก็เป็นการฝึกสติฝึกสมาธิฝึก ภาวนาฮะ นี่คือเป็นการฝึกกรรมฐานอีกบุญหนึ่งซึ่งผมจะแนะนำ ของวัดถ้ำสติเรา เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุริรัตนโชโตท่านก็จะให้ลูกศิษย์ ลูกหาหรือว่าผู้มีศรัทธามาร่วมบุญกัน ก็ขอประชาสัมพันธ์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครไม่ติดภารกิจก็มาร่วมบุญได้ก็ให้ดูบรรยากาศของงานบุญของเรา นี่คือเป็นหลังคาหน้าบันชั้นสองของโบสถ์มหาอุด วันนี้เรามีบุญเทปูน หลังคาหน้าบันก็ให้ดูบรรยากาศก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศภาพบรรยากาศของผู้ที่มาเทปูนร่วมบุญกัน นี่ พี่ละไมขวัญใจสร้างโบสถ์เราก็เป็นคนที่จัด ประกอบ ตำแหน่งหรือประกอบสถานที่ ให้ผู้ที่มาทำงานได้ ยืนมั่นคง นี่พระครูบาอาจารย์ พระครูบาอาจารย์พระอาจารย์สอนชัยก็เป็นพระอาจารย์ใหญ่อีกท่านหนึ่งซึ่งท่านก็เป็น รองเจ้าอาวาส ท่านเป็นคู่บุญคู่บารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุริรัตนโชโต โอ้บรรยากาศด้านฝั่งตะวันตก บรรยากาศสวยงามมากนี่คือภาพบรรยากาศ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขาชะโงกฝั่ง นี่ทิวทัศน์ บรรยากาศ background ของโบสถ์มหาอุดเรา นี่ตอนนี้ท้องฟ้าสวยงามมาก มาชื่นชม นี่การทำงานสร้าง
ไปดูที่มีใครถึงชื่อ
อ้าว ทีมพม่าไปแล้วล่ะ
ไปแล้วเหลือแตะมอน
เหลือแต่มอญ เหลือแต่มอญกับลาว
มอนก็มอนหงอย
มอญกับลาวลาวเหลือลาวคนเดียวก็ไม่ได้เรื่องด้วยมันไม่ได้พูดอย่างเดียวเนี่ย
นู่นไม่ไปนู่น
ว่าลมควัน
ผมนายนั่งพักสบายอยู่นู่น นู่น น้ำอยู่
น้ำนู่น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 
รวมคนไทยต่อสู้อิสรภาพ มา ครับกลับแล้ว ฟังอาจารย์
เดินตีแตกแล้วเมื่อกี้นี้
หมดเลย
แตกแล้ว ว่ากลับเมืองแล้ว
พอมากลับเมืองแล้ว ลาวก็จะเริ่มสวมถุงมือแล้วคราวนี้
เรา
คราวนี้ลาวบุกลาวมีคนเดียวมั้งนี้
หลายคนค่ะ
เหรอ นึกว่ามีแต่ข่อยคนเดียว
เราแบบปกปิดไว้ก็มี
เราปกปิดไม่อยากเปิดเผยตัวใช่ไหม
เราแบบว่า
ไอ้สายลับ
ลูกครึ่งเที่ยวอ่ะ
เราสายลับก็มีจบลจบลพี่ศักดิ์จบล ถ้าอยู่แถวบ้าน หนองปลาหมอ บ้านสิงห์อันนี้ก็จบลจีนบนเรา
นะ
มา
เป็ดไปไหนเป็ด แถวปูนแถวปูน
แถวปูนแถวปูน นานแล้ว
แต่
จะโดนอะไรก็ไม่รู้
มาแต่คือบ้านหนูมาแต่คือ
โดนแล้ว
โดนของพ่อสอนแต่บ้านหนูมา
หมาโดนยัง โดนแล้ว
โดนแล้ว ยังไม่โดน
บ้านหนูแถวบ้านหนูบ้านโป่งมาแต่โดน
อ๋อยังไม่โดนเลย
โดน
อ๋อโดนแล้วเมื่อคืน ไม่ได้ถามยังไง
งงเลย
คนรุ่นหลังๆไม่พูดแล้ว
ข้างนอกว่าเนี่ยหุงข้าวตอนเย็นๆเนี่ย ควันไป ก่อนอยู่ข้างนอกกันเลย
ที่ควันหรือก็หมอก
ควันภูเขาไฟแล้ว
มันก็เลยไปเลยนะ
อากาศมันกดลงต่ำไง
ความกดอากาศมันเย็นกับร้อนเจอกัน
พอตอนเย็นแล้ว
โดนเตาถ่าน
เขาไม่กลับแล้วเหรอเลิกทำแล้วใช่ไหม
ยัง
ใจเย็น
มาครับกลับ
ๆมาตีแตกแล้วก็เลยกลับ ข้างล่างขาดคนหรือเปล่า
แต่เนี่ย